BrandInside Podcast. It's what you're listening to.
จะเกิดอะไรเมื่อปรีดี ดาวฉายลาออก สวัสดีครับ คุณกำลังรับฟัง BrandInsidePodcast นะครับ มีผมเม็ดคุงนะครับ แล้วก็พี่เมธครับ
ครับ สวัสดีครับ เมธครับ
ครับผม ก็วันนี้ก็เรื่องร้อนๆปกติทำแต่เรื่องเย็นๆ
ใช่ <laughs>
คราวนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะว่า
เรื่องนี้สำคัญมากจริง
ใช่ เพราะว่าอย่างที่เกริ่นหัวไปว่าเป็นเรื่องที่ก็กระคือเราอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องการเมืองแต่จริงๆก็คือว่ามันก็กระทบกับปากท้องเราจริงๆ เพราะว่านโยบายต่างๆของรัฐบาลก็คือต้องผ่านส่วนใหญ่ก็คือผ่านทางกระทรวงการคลัง ซึ่งถ้าสงสัยก็คือไปฟังพอดแคสต์ตอนเก่าๆได้ว่านโยบายการเงินการการคลังอะไรแบบเนี้ย
อืม สำคัญยังไง
ใช่
ทีทีนี้เอ่อโอเคเราเราเหมือนกับแต่อย่างที่เรื่องที่เราบอกเรื่องก็คือเราว่าปรีดี ดาวฉายซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนล่าสุด
ใช่
ลาออกซะแล้ว
ใช่ไวมาก
อ่าเออผมเห็นข้อมูลในในอินเทอร์เน็ต
ครับ
รู้สึกว่าลาออกเร็วที่สุดเป็นคนที่ลำดับที่หก
อู้
คือไม่ใช่ไม่ใช่เร็วที่สุด
อืม
แต่ถ้าเรียงอ่ะมันเคยมีคนที่สั้นกว่านี้
อ่ะฮะ
<laughs> ไล่ๆมาเนี่ยคุณปรีดี ดาวฉายเนี่ยเป็นอันดับที่หกนะ
อ๋อตอนแรกตอนแรกคิดว่าแบบน่าจะไวอันดับต้นๆเลย
อ่า อ่าแต่ว่าก่อนจะไปเอ่อเรื่องของคุณปรีดีเนี่ยถามให้คุงนิดนึงแล้วกันว่าเมื่อกี้บอกว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมาก
อืม
รัฐมนตรีคลังเนี่ยสำคัญยังไง
ก็ต้องบอกว่าแบบนโยบายเศรษฐกิจส่วนใหญ่อะไรแบบเนี้ยแบบเราต้องเรียกว่าเป็นฟันเฟืองสำคัญเลยแหละเพราะว่านโยบายอย่างเช่นอ่ะเอ่ออย่างเช่นการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี การช่วยเหลือประชาชนต่างๆก็คือส่วนใหญ่ก็คือต้องออกโดยกระทรวงการคลังนอกจากนี้มันก็ยังมีแบบเรื่องของอ่ะการหารายได้เข้าประเทศอย่างเช่นผ่านกรมสรรพสามิตอะไรอ่ะกรมศุลกากรอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่าดูเงินขาเข้าขาออกให้มันแบบ balance แล้วจริงๆก็คือนโยบายเศรษฐกิจทั้งหมดด้วย
เป็นการพวกอัดฉีดระยะสั้นระยะกลางระยะยาว
ใช่
เอ่อถ้าให้แปลง่ายอย่างเช่นเรื่องของการแจกเงิน
อืม
การเอ่อกระตุ้นเศรษฐกิจเอ่อ เอส เอ็ม อี เมื่อกี้ที่บอกนี่คือเรื่องของรัฐมนตรีคลัง
ใช่แล้วก็จริงๆก็มีส่วนเสริมก็คือว่ายังเสริมไปแบบกระทรวงอื่นๆอีกเหมือนเป็นแบบว่าอะไรอะถ้าพูดง่ายๆมันก็เหมือนแบบมิดฟิลด์ตัวรุกเลยอะ
ดังนั้น อืม
กึ่งกึ่งกองหน้า
คือต้องแจกจ่ายไปที่กระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วย
ใช่ ใช่
เรียกว่าในในเชิงเศรษฐกิจนี่คือตัวหลักเลยศูนย์ศูนย์กลางใช่ไหมอะไรอย่างนี้
อ่ะอย่าง ถูกถูกอย่างเช่นอ่ะกรณีง่ายๆที่เราเห็นก็คืออย่างเช่นก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของอะไรอะการบินไทยอย่างเงี้ย
ครับ
ก็คือกระทรวงการคลังก็ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะเป็นในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่ด้วยแล้วก็ต้องคุยกับกระทรวงคมนาคมอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นการประสานงานระหว่างระหว่างกระทรวงกับกระทรวงด้วย
อืมนี่ทำให้กระทรวงการคลังมีความสำคัญมากจริงๆ
ใช่ใช่
อืม
แล้วก็เป็นหัวใจสำคัญของรัฐบาลเลยอะ
ครับ
แทบจะแบบว่าเป็นอะไรอะหนึ่งในสามสี่กระทรวงที่แบบต้องแบบดูแลเป็นพิเศษอะต้อง
ดังนั้น หลายๆครั้งที่เราจะเห็นตลอดที่ผ่านมาเนี่ยใครจะมานั่งกระทรวงการคลังเนี่ยจะถูกจับตามาก จะเป็นหน้าเป็นตาในเชิงเศรษฐกิจ
ใช่ อืม
ถ้าคุณแบบมีชื่อที่เด่นๆมานั่งแล้วมันอย่างน้อยความเชื่อมั่นความมั่นใจนี่มาเต็ม
ใช่
จากนั้นก็ค่อยดูผลงานกันต่ออีกทีเออ
ใช่
ทีนี้ <laughs> กลับมาเรื่องคุณปรีดี ดาวฉาย
ครับ
เขาลาออกเพราะอะไรครับ
อ่า อย่างที่เราทราบกันว่า ข่าวออกเมื่อวานเนี้ย ก็
อันนี้เราขอออกก่อนว่าเราว่าตามข่าวเลยนะ
อ่า
อ่า
กันสดๆเลยก็คือประมาณว่าคุณปรีดี ดาวฉายให้เหตุผลลาออกด้วยเหตุผลสุขภาพ
ครับ
ซึ่งสื่อหลายๆสื่อก็ก็อธิบายว่าแกเป็นมินิสโตรก
อืม
อ่า อะไรประมาณเนี้ย แต่หลายๆสื่อก็จะ ถ้าเป็นสายการเมืองก็จะบอกว่ามีความขัดแย้ง ขัดแย้งทางด้านเรื่องการ
การการทำงาน
อ่า การทำงาน
กับพูดตรงๆก็ได้คือถ้าเกิดไอ้ตามอ้างตามสื่อที่ออกมาแล้วเนี่ยมีความขัดแย้งกับอาจจะเป็นรัฐมนตรีช่วย
อืม ใช่
คุณสันติพร้อมพัฒน์หรืออาจจะมีเรื่องอื่นๆซึ่งเป็นความขัดแย้งในการทำงาน
พร้อมพัฒน์อ่า อืม
อันนั้นคืออีกมุมหนึ่ง
ใช่ อันนี้คือล่าล่าสุดที่เรากำลังคุยกันตอนเนี้ย
ครับ
ครับ
ทีนี้พอ จากการลาออกมันมีมีการวิเคราะห์หรือมีมุมมองอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อ๋อ มีก็มากมายเลย
ครับ
เราก็จะ เราก็จะยกแบบว่ามุมมองของแต่ละ ทั้งอะไรอะสถาบันการเงินไทยแล้วก็เทศ
ครับ
มาพูดพูดพูดให้ฟังกันละกัน มันอาจจะซ้ำๆอะแต่เราเราคิดว่าเราน่าจะ ได้เห็นภาพมุมมองของสถาบันการเงินมองยังไงมากกว่าอ่ะเดี๋ยวจะไล่ตั้งแต่ไทยก่อนก็ หลักทรัพย์ เค จี ไอ ก็พูดว่า
ครับ
เอ่อตามข่าวที่รัฐมนตรีคลังปรีดี ดาวฉายยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งด้วยปัญหาสุขภาพ แต่สื่อต่างๆนำเสนอความขัดแย้งในกระทรวงการคลังด้วยเช่นกัน ซึ่งปัจจัยต่างๆในต่างประเทศนั้นยังเป็นบวก แต่ความร้อนแรงของการเมืองของการลาออกรัฐมนตรีคลังน่าจะกดดันดัชนีหุ้นไทยในระดับหนึ่ง
อืม
ส่วนทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียมองว่าปัจจัยกดดันของหุ้นไทยตอนนี้ก็คือเรื่องของเสถียรภาพของรัฐบาลหลังคุณปรีดี ดาวฉายลาออก ท่ามกลางวิกฤตก็คือว่าอย่างที่เรารู้กันก็คือเรื่องวิกฤตของโควิด สิบเก้า ที่กระทบต่อเศรษฐกิจมากมาย ก็คือต้องการแรงขับเคลื่อนจากนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ โดยต้องติดตามว่าใครจะเข้ามาตำแหน่งนี้แทน หลังจากที่ลาออกไปหนึ่งเดือนก็คือมันเป็นคือลาออกไวมากอ่ะ ก็คือฟินันเซียมองว่าการลาออกครั้งนี้คือจริงๆก่อนหน้านี้คือรัฐบาลอ่ะต้องการเสถียรภาพจากรัฐมนตรีการคลังที่แบบต้องการทำงานที่อย่างต่อเนื่อง
อืม
ให้เศรษฐกิจรอดพ้นโควิด สิบเก้า ฉะนั้นก็คือฟินันเซียก็เลยมองว่าเนี่ยการลาออกครั้งนี้มันก็เลยทำให้แบบว่าเหมือนเป็นอะไรอะหลุมอากาศ
อืม
สักพักใหญ่
ทีนี้เกิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัฐมนตรีคลังคนก่อนก็คือคุณอุตตมะสาวนายน
ใช่
จากที่ลาออกไปเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาสุญญากาศใช่ไหม
ใช่สักพักหนึ่งเลย
มาพักนึงมาพักนึงแล้วแล้วก็จนกระทั่งคุณปรีดีขึ้นมา แล้วก็อยู่มาได้เรียกว่ายังไม่ทันทำงานอ่ะ
อืม
มันยังไม่ทันเข้าที่เข้าทางเลยอ่ะก็ออกอีกแล้ว
ใช่
เออ
อ่ะขณะที่บริษัทหลักทรัพย์ ยู บี เค เฮียนได้ได้พูดว่าอ่ะในบทวิเคราะห์ตอนเช้าคือได้พูดว่า ขณะที่หุ้นไทยยังถูกกดดันทางการเมืองการลาออกของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณปรีดี ดาวฉาย ด้วยเหตุผลเรื่องสุขภาพภายหลังรับตำแหน่งเพียง ยี่สิบเจ็ด วันเป็นปัจจัยลบล่าสุดที่กระทบต่อความเชื่อมั่นของรัฐบาลและการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่อยู่ระหว่างรอยต่อสำคัญของการสิ้นสุดมาตรการช่วยเหลือภาครัฐ
อืม
และรอการขับเคลื่อนทางนโยบายเศรษฐกิจเพิ่มเติมอีกทั้งเพิ่มความกังวลต่อความเสี่ยงทางเศรษฐกิจในครึ่งปีหลังและสร้างแรงกดดันที่สูงขึ้นต่อรัฐบาลซึ่งอาจจะ ไปสู่การประกาศการยุบสภา ทำให้การขับเคลื่อนเศรษฐกิจหยุดชะงักหรือชะลอจนกว่าจะได้รัฐบาลใหม่ขณะที่ในกรณีเลวร้ายหากการยุบสภาเกิดก่อนการผ่านร่างพรบงบประมาณสองห้าหกสี่จะทำให้เกิดสุญญากาศของงบประมาณคล้ายที่เกิดในปีสองห้าหกสองซึ่งจะทำให้โครงการต่างๆหยุดชะงัก
โหนี่เขามองขนาดว่ามันมีโอกาสไปถึงยุบสภาเลยแต่ว่าร่างพรบงบประมาณยังไม่ออกเนาะ
ใช่ ใช่กำลังคุยกันในสภาอยู่ตอนนี้
เนี่ย ใช่ ดังนั้น ถ้าว่าจริงๆแล้วก็ยังไม่น่าจะยุบหรอก
อืม
ถ้าอันนี้เราคิดกันเองนะ
ใช่ใช่
เออ
ส่วนทางด้านของเมย์แบงก์กิมเองพบว่าประเด็นประเด็นการลาออกของ คุณปรีดี ดาวฉายอาจจะส่งผลให้การขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจสะดุดในระยะสั้นเกิดความไม่แน่นอนทางการเมืองดังนั้นจึงถือเป็นจิตวิทยาเชิงลบต่อความเชื่อมั่นในการลงทุน ทั้งในและต่างจากนักลงทุนทั้งในและและต่างประเทศ
อืม
จึงเป็นจุดสำคัญที่รัฐบาลต้องรีบแก้ไข โดยแนะติดตามการสรรหารัฐมนตรีกระทรวงการคลังคนใหม่ว่าจะเป็นใคร และตลาดยอมรับมากน้อยแค่ไหนรวมถึงนโยบายต่างๆว่าจะมีในรูปแบบใดต้องจับตามอง
อืม อืม
ขณะที่กรุงศรีก็คือกังวลในเสถียรภาพของรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลังประกาศลาออกจากตำแหน่ง สะท้อนถึงอุณหภูมิการเมืองภายในที่ร้อนแรงส่งผลต่อภาพลักษณ์และเสถียรภาพต่อของรัฐบาลรวมไปถึงความเชื่อมั่นของ นักลงทุน ต่อการออกมาตรการ กระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
คราวนี้เราก็มาดูของ เครดิตสวิสบ้าง
อ่ะข้ามไปดูต่างประเทศที่แบบไกลๆกันบ้างนะ
อ่าเครดิตสวิสก็คือ มองสองเรื่องที่เป็นแบบว่าเรื่องลบของเศรษฐกิจไทยเรื่องแรกก็คือมองว่า
ครับ
แผนการกระตุ้นเศรษฐกิจ เอ่อก้อนใหญ่ที่เราจำได้ว่ารัฐ รัฐมนตรีคนก่อนเนี้ยได้ทำทิ้งไว้ก็คือเราจะเห็นว่ามีการกู้เงินเม็ดเม็ดใหญ่ประมาณอ่ะเกือบเกือบสองล้านล้านบาทไทยอย่างเงี้ย ก็คือเครดิตสวิสมองว่ามันจะทำให้การแบบนโยบายต่างๆที่นำเม็ดเงินก้อนเนี้ยอัดฉีดลงไปสู่ประชาชนอ่ะมัน มันเกิดสูญญากาศ แล้วมันยังมีเม็ดเงินอีกตั้งแบบ หกเจ็ด แสนล้านที่มันยังค้างอยู่อ่ะ ยังไม่ได้อัดลงไป การที่รัฐม- ตำแหน่งรัฐมนตรีว่างลงอ่ะ มันทำให้เกิดตัวสูญญากาศว่า เนี่ยมันยังไม่ได้แบบว่าเริ่มทำงานอะไรเลยอ่ะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็คือต้องมารอรัฐมนตรีคนใหม่
อืม
เผลอๆอ่ะไอ้เม็ดเงินที่เราเผื่อไว้สำหรับโควิดอย่างเงี้ย มันอาจจะดีเลย์ไปถึงช่วงเดือน ธันวาคมนี่ที่เครดิตสวิสเขียนไว้ อีกข้อหนึ่งก็คือว่า เครดิตสวิสเป็นห่วงก็คือการหาเรื่อง ใครจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบยากกว่าเดิมมาก
อืม
เออเขากังวลว่าเนี่ยการทำงานร่วมกันหลังจากเนี้ยจะเป็นยังไงบ้างด้วย
อืม
อ่ะ นี่เครดิตสวิสไปแล้ว แล้วก็ ไอ เอ็น จี จากสวิตเซอร์แลนด์ ก็คือว่า รัฐมนตรีปรีดี ดาวฉายทำงานไม่ถึงหนึ่งเดือน แล้วก็ตัดสินใจลาออกก็คือว่าทำให้มองว่าแบบเศรษฐกิจไทยอ่ะอยู่ในความแบบแบบน่ากังวลอ่ะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป
อยู่ในความไม่แน่นอนอย่างยิ่ง
ใช่ใช่คือมันเห็นแล้วว่าก่อนหน้านี้ทีมของดรสมคิดอะที่ลาออกแบบก็ออกไปแล้วช่วงหนึ่งแล้วก็ได้คุณปรีดีมาอย่างเงี้ยคือมันจะเห็นว่าความต่อเนื่องความต่อเนื่องที่ผ่านมามัน
มันสะดุดป่ะ
อืมมันสะดุดมากใช่
แล้วตอนนี้ก็สะดุดต่อ
ใช่ใช่ แล้วแถมแบบเออ ไอ เอ็น จี ยังมองอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ามันยังมีแรงกดดันมาจากเอ่อการชุมนุมขับไล่รัฐบาลของนักศึกษาอีกยิ่งเป็นแรงกดดันแล้วแบบจริงๆจริงๆมันก็มีเรื่องเศรษฐกิจอย่างเงี้ยที่ทำ
อืม
ทำให้แบบประชาชนยังแบบเออเนี่ย
จะว่าไม่พอใจ
เออไม่พอใจด้วยอะไรแบบเนี้ย
คือปัญหาเศรษฐกิจมันเป็นปัญหาใหญ่ คือตอนนี้แม้จะบอกว่ารัฐบาลควบคุมโควิดได้ประมาณหนึ่ง
ใช่ ใช่
ค่อนข้างดีอ่ะยอมรับว่าควบคุมได้ค่อนข้างดีแต่
อืม
แต่พอเศรษฐกิจมันไม่ดีอ่ะ
ใช่
แล้วมันไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นด้วยเนี่ยมันก็มันก็พูดยากอืม
ใช่มันก็มันก็เป็นแรงแรงกดดันแล้ว ไอ เอ็น จี ยังมองว่า ไอ้ไอ้เรื่องดังกล่าวอะเรื่องคุณปรีดี ดาวฉายลาออกแล้วแถมยังมีเรื่องของการชุมนุมขับไล่รัฐบาลเนี่ย ก็เลยมองว่าเนี่ยหุ้นไทยกับค่าเงินบาทของไทยอะตกอยู่ในแรงกดดันทันที
อืม
แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาค่าเงินบาทของไทยอะแบบค่อนข้างถือว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ค่อนข้างอ่อนค่าอย่างมากด้วยในช่วงนี้คือทั้งหมดจาก
อืม
สถาบันการเงินไทยแล้วก็ต่างประเทศ
อืมดูสรุปรวมๆแล้วก็คือ น่าจะพูดได้ว่าเขากังวล ว่ามันน่าจะส่งผลลบแหละ
อืม
ต่อทั้งเศรษฐกิจไทยต่อทั้งเสถียรภาพของรัฐบาล
อืม
แล้วก็ยังมองอีกว่า จะหาคนใหม่นี่จะเป็นใครน่าจะยาก
ใช่
อืม ทีนี้ยังไงเรามาลองวิเคราะห์กันดูไหม ว่าจากการลาออกของคุณปรีดี
อืม
ดาวฉาย
อืม
เมฆคุงมองว่าไงบ้างครับ
ก็ข้อแรกก็คือความต่อเนื่องอย่างที่สถาบันการเงินไทยแล้วก็ต่างประเทศพูดกันมาสักพักหนึ่งแล้วก็คือเราเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่อนข้าง ในช่วงปีเนี้ยเราเปลี่ยนไปแล้วสองรอบ
อืม
อ่าถ้าถ้าคุณอุตมะด้วยแล้วก็คุณปรีดี ดาวฉายด้วยแล้วคุณปรีดีอยู่แป๊บหนึ่งเอ่อณวันเนี้ยเรายังไม่รู้ว่าจะเป็นใคร
ครับ
แต่ก็คือว่ามันต้องทิ้งไปสักระยะหนึ่งแหละถ้าไวสุดก็คือเนี่ยเราอัดวันนี้อาจจะได้แบบสักวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้หรือว่าแบบว่าภายในอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นี้ก็ได้
คือเดาเดาเอานะว่าการลาออกของคุณปรีดีเนี่ย
อืม
น่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างกระทันหัน
มากๆใช่
คือไม่ได้บอกกันก่อนล่วงหน้า คือเหมือนปึ๊บปั๊บแล้วออกเลยอ่ะ
ใช่
จะหาคนมาแทนเนี่ย <laughs> คือยังไงอ่ะ สักอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ยังว่าเร็วแล้วนะ
เร็วมากเร็วมาก
อาจจะไม่ได้ก็ได้อ่ะ
เพราะว่าอย่างอ่ะก่อนหน้านี้เราตอนที่คุณอุตมะลาออกใช่ป่ะเราได้ยินข่าวคุณปรีดี
ครับ
ดาวฉายแบบว่าเป็นแคนดิเดตนี่น่าจะประมาณสักสองสามอาทิตย์ได้ที่แบบเป็นข่าวลือกัน
อืม ครับ
ในในแวดวงการเมืองอย่างเงี้ยว่าแบบเนี่ยเราก็อะไรอะสักพักหนึ่งเราก็เห็นคุณปรีดี ดาวฉายลาออกจากจาก
กรรมการผู้จัดการของเค
อ่าใช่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 ก็ก็เลยกลายเป็นว่าแบบค่อนข้างชัวร์แต่ตอนเนี้ยอย่างที่บอกกันก็คือว่าเออมันเป็นสูญญากาศแน่นอนสักพักใหญ่
แบงก์อ่า เป็นไปได้ว่าพลังประชารัฐหรือแม้แต่พล เอ่อ คุณประยุทธ์เนี่ย
อืม
อาจจะยังไม่ได้ทาบทามใครไว้เลยก็ได้ คือมันยังว่างๆอยู่อ่ะ ยังคิดอยู่ว่าจะเป็นใครดี
ใช่
นั่นแปลว่าความต่อเนื่องนี่มีปัญหาแน่นอน
ใช่แล้วก็ใครจะมาแบบว่าเออเอาจริงๆก็คือเดือนเนี้ยครับมันก็เป็นปลายไตรมาสสามแล้วเนอะ
ครับ
ก็มันก็จะขึ้นไตรมาสสี่แล้วมันก็ คือเศรษฐกิจไทยอ่ะมันมันก็ฟื้นตัวขึ้นช้าๆแหละแต่ก็คือว่ากลายเป็นว่าการลาออกของคุณปรีดี ดาวฉายแล้วแบบแก็บที่อะไรอ่ะแก็บที่หารัฐมนตรีอีก
อืม
แล้วกว่าจะได้แต่งตั้งอีกกว่าจะเข้ามาทำงานคือมันต้องบวกไปอีกสักพักหนึ่งอ่ะแล้วกว่าจะเข้าที่เข้าทางอีกก็คือว่ามันก็เลยกลายเป็นว่าช่วงเนี้ยนโยบายมันจะเป็นสูญญากาศไปเลย
อืม อย่างเร็วอาจจะสักเดือนหนึ่งอะไรเงี้ย
ใช่
อ่า
แล้ว
แล้วแล้ว อ่า แล้วไงอีก
แล้วก็อ่ะอย่างที่เราพูดกันตะกี้เนี้ยก็คือพูดกันก่อนหน้าก็คือเรื่องของข้าราชการ
ข้าราชการในสังกัด
อ่าในกระทรวงการคลังเนี้ยก็คือเอ่อช่วงก่อนหน้าช่วงก่อนหน้าที่แบบว่าอ่ะไม่รู้ว่าใครจะเข้าเข้ามาทำงานเนี้ยมันก็อาจจะมีสุญญากาศในเรื่องระบบราชการของเราด้วยอะไรแบบเนี้ย
อืม อันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่าในขณะที่หัวก็คือรัฐมนตรีไม่อยู่อ่ะ
อืม
มันเป็นไปได้บางทีราชการเขาก็ยังไม่รู้ว่าจะดำเนินตามนโยบายอะไร
อืม
ดำเนินการแบบนี้จะถูกใจไหมอะไรมันจะมีโอกาสรวมถึงเราคุยกันว่ามันอาจจะมีเรื่องของการโยกย้าย
อืม ครับ
อีกครั้งหนึ่ง
ใช่
ในอนาคต
คือ
อันนี้คือเรื่องที่ไม่รู้เลย
ใช่มันมันเป็นเรื่องที่ที่แบบต้องตั้งคำถามเยอะมากแล้วก็เป็นเรื่องที่เราไม่รู้อีกเยอะมากว่าว่าใครจะเป็นรัฐมนตรีคนใหม่
อืม
แต่ที่แน่ๆคือที่เราเห็นที่เราตอบข้อแรกกันก่อนก็คือว่าเราเห็นสูญญากาศอีกสักพักหนึ่งแน่นอนไม่ว่าจะสามวันเจ็ดวันหรือ ไปเป็นหลักหลาย สองสาม อาทิตย์อ่ะ
หรืออาจจะเป็นเดือน
ใช่ซึ่งเรายังไม่รู้เลย
อืม ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องตอบเลยว่าต่างชาติก็จับตามองเรื่องนี้ของเราเช่นไม่น้อยเช่นกัน
ครับผม
อ่าเรื่องที่สองก็คือนโยบายต่างๆ ก็คือว่ามันจะมีนโยบายตัวใหม่ออกมาที่สามารถแบบว่ากระตุ้นเศรษฐกิจไทยอ่ะที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันหลายคนว่ามันจะมันจะอยู่ในช่วงประมาณลบเจ็ดจนถึงลบสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยในปีเนี้ยว่ามันจะมีมาตรการอะไรออกมาไหมที่จะเศรษฐกิจไทยจะถดถอยน้อยกว่านี้
อืม <laughs> เดี๋ยวใช้คำว่าถดถอยน้อยกว่านี้
อืม ใช่ก็คือเราติดลบแน่นอนแหละปีนี้แต่คือจะติดลบมากติดลบน้อยอ่ะ
เห็นหลายๆคนก็บอกอยู่ประมาณสักสิบนะ หรือบางคนก็อาจจะแย่กว่านั้นก็อาจจะสิบ สิบเอ็ด สิบสอง อะไรก็ว่าไป
อ่าแต่แบงก์ชาติประเมินไว้ประมาณ แปดจุดห้า
อ่ะแบงก์ชาติก็ประเมินดีๆหน่อยแล้วกัน แต่ว่าอย่างที่เมธคุมบอกว่านโยบายมันจะมาช่วยทำให้มันถดถอยน้อยกว่านี้ได้ไหม
อ่า ใช่
อืม
จะมีแบบมาตรการแบบอ่ะอุ้ม เอส เอ็ม อี หรือการแบบว่าอะไรอะส่งเงินให้กับคนที่เขาได้รับผลกระทบจริงๆจากโควิด สิบเก้า เนี่ยเพิ่มเติมหรือเปล่าหรือการออกนโยบายแบบอย่างเช่นการเร่งสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่ไทยอ่ะยังต้องการเยอะมากเนี่ย
อืม
หรือแม้แต่ที่เราลืมกันไปสักพักอย่างโครงการอย่าง อี อี ซี อย่างเงี้ยว่าจะเดินหน้าต่อหรือเปล่าอะไรเนี้ยมัน
<laughs> ตกตกลงว่าเดินหน้าต่อไหม
มันมันก็เดินหน้าต่อแต่คือประเด็นคือมันเงียบไปเลยไงเพราะมันโดนเรื่องโควิดกลบอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าเนี่ยเรายังมีอะไรให้ทำอีกตั้งเยอะตั้งแยะแต่การที่เกิดสูญญากาศอย่างที่ข้อแรกแล้วก็นโยบายที่เรายังไม่รู้เลยว่ารัฐมนตรีคลังคนใหม่เข้ามาเขาจะใช้วิธีอะไรหรือนโยบายยังไงต่ออย่างเงี้ยมันก็มันก็พูดยากเหมือนกันว่า
เออ เออ
จะเป็นยังไง
ไอ้จริงๆเรื่องนี้นี่เราเราอย่างที่บอกอันนี้บอกออกตัวกันตรงๆว่าเราพยายามไม่แตะเรื่องการเมืองนะแต่เราก็รู้อยู่ว่าเดิมเนี่ยรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจคือคุณสมคิด
อืม ใช่
แต่ตอนนี้มันเป็นรัฐมนตรีรัฐมนตรีพลังงาน
ใช่
อ่าแปลว่ารองรองนายกด้านเศรษฐกิจเนี่ยยังอยู่นะ
ยังอยู่
แต่รัฐมนตรีคลังไม่อยู่
ไม่อยู่ก็คือเหมือนนะคะว่ามีมีคนดูด้านบนแต่ขัดตรงกลางอ่ะ
ขาดกำลังสำคัญน่ะ
ใช่แล้วตรงกลางนี้ก็คือว่าเป็นคนที่จะไปประสานงานกับข้าราชการต่างๆด้วย
แล้ว อี อี ซี เนี่ยจำได้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่คุณสมคิดเนี่ยเขาผลักดันอย่างยิ่งยวดเลยนะ
ใช่
แต่ตอนนี้มันก็คือเงียบหายไปเลย
ใช่
เออตกลงแล้วมันจะยังไงต่อมันก็น่าน่าสนใจน่าติดตามดู
ถึงแม้ว่ารัฐบาลรัฐบาลจะพูดถึงในในช่วงเนี่ยช่วงเดือนที่ผ่านมาเริ่มเริ่มพูดถึงกลับมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่งแล้วบ้างแต่แต่ก็น่าสนใจว่าเออเนี่ยอย่างเรื่อง อี อี ซี อย่างเงี้ยคือถึงแม้ว่าอ่ะอีกเรื่องนึงเรื่องการไปประชุมครม.ที่ระยองด้วย
ครับ
อ่ะที่ผ่านมาอย่างเงี้ยก็คือว่านโยบายต่างๆอ่ะ มันจะยังต่อเนื่องหรือเปล่าแล้วก็นโยบายใหม่ที่ช่วยเศรษฐกิจไทยอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น
หรือเอาง่ายสุดเลยเนี่ย เรื่องจะช่วย เอส เอ็ม อี ให้พ้นจากโควิดยังไงเนี่ย
อืม
เราอยากเห็นจากขุนคลังใช่ไหม แต่ตอนนี้ขุนคลังไม่มี
ใช่ ใช่
แย่นะ
ใช่
แล้วก็ เออความจริงที่คุณปรีดีเคยพูดทิ้งไว้ก่อนที่จะลาออกก็คือเรื่องของการกู้เงิน
อืม
ประมาณ สองแสนล้าน เพราะว่าตอนนี้คือเห็นบอกว่าในคลังนี่มันเงินมันจะหมดอ่ะ
อืม อ่า
นี่ก็เท่ากับว่า มันก็ต้องชะลอออกไปถูกไหม
มันก็ต้องชะลออ่ะเออมันยังมีนโยบายต่างๆหลายๆเรื่องอ้อแล้วก็เรื่องอีกเรื่องนึงอ่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเศรษฐกิจมันชะงักใช่ป่ะ ไอ้เงินขาเข้าของเราเงี้ยรายได้ต่างๆเงี้ย เรื่องการเก็บภาษีจากด้านต่างๆเงี้ยมันก็ลดลง ด้วยเช่นกันตามสภาวะเศรษฐกิจที่หยุดชะงักเงี้ย
ครับ
ขุนคลังคนใหม่เข้ามาเนี่ยจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงด้วย
มีประเด็นอะไรอีกครับ
ก็อีกเรื่องนึงก็คือความมั่นใจของนักลงทุนต่างชาติแล้วก็จริงๆก็นักลงทุนสถาบันในไทยด้วยเมื่อวานเนี้ยเราจะเห็นว่าดัชนีหุ้นไทยคือ ตอนเช้ายังเปิดมาก็ค่อนข้างสวยอะแล้วก็มีสักพักหนึ่งว่ามีข่าวของคุณปรีดี ดาวฉายลาออกก็ขึ้นหุ้นมันก็ ก็ร่วงแต่มันก็ร่วงไม่ค่อยเยอะมากเงี้ย
อืม
ก็มันก็มันก็แสดงถึงว่าแบบ ความมั่นใจของนักลงทุนมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็อย่างที่บอกว่าแบบอย่างบทวิเคราะห์ของสถาบัน การการเงินต่างชาตินี่คือที่เรายกมาคือแค่สองที่แต่จริงๆมันก็มีที่อื่นรายงานอีกอะไรแบบนี้แต่แค่เรายกตัวอย่างว่า เออนักลงทุนต่างชาติอะแบบจริงๆไทยอะก็อยู่ในอาเซียนใช่ป่ะ
อืม
แล้วเอาจริงๆเราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเศรษฐกิจของเราปีเนี้ยคือค่อนข้างแบบไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่ในในบรรดาประเทศในอาเซียนเนี้ย
เห็นเขาบอกว่าแย่สุดในอาเซียนเนี่ย อย่างน้อยก็อยู่ล่างๆสุดอ่ะอ่ะ
อ่าโซนล่างใช่ป่ะแต่แต่คราวนี้ก็คือว่าด้วยการลาออกของรัฐมนตรีคลังอ่ะมันก็เลยกลายว่า sentiment มันอาจจะแย่ลงไปอีกอย่างเงี้ยก็ก็กลายเป็นว่าในอาเซียนเงี้ยก็
อืม
เป็นไปได้ว่าเม็ดเงินอ่ะมันอาจจะไหลออกจาก หุ้นไทยออกไปอีกหรือเปล่าเพราะปีนี้ทั้งปีมันก็ออกไปแล้วประมาณสองแสนล้านบาทประมาณเนี้ย
คือ เม็ดเม็ดคุณมันจะบอกว่าเม็ดเงินมันไหลออกอยู่แล้ว
ใช่
ไอ้ที่ควรจะเข้าก็ไม่เข้า และดีไม่ดีไอ้ที่อยู่เนี่ยอาจจะออกไปอีก
ใช่ ใช่
ฟังดูเลวร้ายจัง
ก็มันก็เลยเป็นความมั่นใจว่าแบบนักลงทุนต่างชาติก็ค่อนข้าง concern เรื่องนี้เหมือนกันอะไรแบบเนี้ยทั้งๆที่แบบว่าหุ้นไทยหลายๆตัวก็ก็ยังมีศักยภาพเงี้ยมันก็
คือถ้าแปลว่าถ้าดูที่ตัวศักยภาพตัวของเขา ดูที่ความสามารถประสิทธิภาพอะไรมันยังดีอยู่
ใช่
แต่มันเป็นเรื่องของความเชื่อมั่น
ใช่ แล้วก็อีกอย่างก็คือเขาก็มองว่าอ้าวทำไมแบบรัฐมนตรีคลังแบบคนนี้ก็ดูเก่งนี่มาจาก แบงก์กสิกรอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบกลายเป็นว่าอยู่ได้ไม่ถึงแบบเดือนหนึ่งแล้วแบบ
อืม
ท่านก็ออกด้วยปัญหาสุขภาพอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบอ้าวใครจะมาต่อก็ยังเป็นคำถามที่แบบ
อืม
ยังไม่รู้เลยอ่ะ
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ไอ้ความไม่รู้นี่แหละมันก็ก็คือความไม่แน่นอนอะไรพวกเนี้ย
อ่ะงั้นก็ไปถึงคำถามข้อต่อไปเลยดีกว่าว่าแล้วคนต่อไปเนี่ยจะเป็นใคร
เออ เอาล่าสุดเออเหมือนตอนเนี้ยที่เราได้ยินกันคือสื่อไทยกับสื่อต่างประเทศรายงานก็คือตอนนี้แคนดิเดตมีอยู่อ่ะคนแรกก็คือว่าคุณวีระไทยที่เป็นผู้ว่าแบงค์ชาติ
อืม
ที่กำลังจะหมด
หมดเทอมหมด
วาระเออหมดเทอมในในแบงค์ชาติเมื่อเนี่ยสิ้นเดือนเนี้ย
หมด อ่ะพอดีเลยอ่า
ใช่ แล้วก็คนที่สองก็คือว่าคุณไพลิน อดีต ซี อี โอ ของปตท
ครับ
อ่ะเนี่ยที่ที่แบบว่า
มีชื่อโผล่ขึ้นมา
ใช่ที่มีที่แบบเด่นๆเลยในวันที่เราอัดตอนเนี้ย
อืม ครับ
ว่าว่าจะเป็นใคร
เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เรามาวิเคราะห์ดู ไม่ได้ดูว่าเป็นใครนะแต่ดูความเป็นไปได้ที่ว่ามันจะมีอะไรยังไงบ้างอ่ะ
อืม อืมเออสำหรับคุณวีระไทยเราก็เราก็เห็นอยู่แล้วว่าที่จะออกจากตำแหน่งผู้ว่าแบงค์ชาติเพราะว่าเรื่องเหตุผลทางด้านครอบครัว ก็คืออยากกลับไปแบบดูแลครอบครัวเออ
ครับ จากเหตุผลที่ให้ไว้อะแหละอ่ะแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยผู้ว่าแบงค์ชาติเขาอยู่ประมาณสองเทอมถูกไหมแต่คุณวีระไทยเนี่ยเหมือนเหมือนจบเทอมเดียวแล้วไม่ต่อ
ใช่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  ใช่ เทอมเดียว ใช่
ขอบอกว่าขอยุติเลย
ใช่
อ่า
ก็แล้วก็ยุติตอนช่วงนี้พอดี
อืม
ก็เป็นแคนดิเดตที่น่าสนใจเหมือนกัน
ครับ
อ่ะส่วนคนที่สองก็คือคุณไพลินอดีต ซี อี โอ ปตทก็คือคุณไพลินก็มีแบบว่า ตำแหน่งในทางไอ้นี่อยู่แล้วอะในทางแบบช่วยเหลือรัฐบาลคล้ายๆคล้ายๆคุณปรีดีในในช่วงก่อนหน้านี้เช่นกัน
ครับ
อ่าคุณปรีดีลาออกก็มีความเป็นไปได้เช่นกัน
อืม
หรือไม่งั้นก็คือว่าอาจจะเป็นแบบ คนในก็คือคุณสันติพร้อมพัฒน์ที่เป็นรัฐมนตรีช่วยอาจจะขึ้นมาแทนเลย
อ๋อก็คือมีมองว่ามีความเป็นไปได้ที่อาจจะต้องดันขึ้นมาเลย
ใช่
อืม
แต่แต่ก็ต้องดูว่า ท้ายที่สุดก็คือว่า เอ่อ นายกรัฐมนตรีของเราจะเลือกใครขึ้นมา
เอ่อเอาตามกระแสกันเห็นมีการผลักดันว่าคุณประยุทธ์ควรจะ มานั่งรัฐมนตรีคลังด้วย
อ่าใช่ใช่ใช่ล่าสุดสิบอ่าพรรคเล็กที่เป็นแบบพรรคร่วมรัฐบาลอ่ะ
สิบสิบพรรคเล็กใช่ไหมครับหมายถึงว่ารวมชื่อกันว่าสนับสนุนให้
อ่าอ่า พลเอกประยุทธ์
เป็นควบรัฐมนตรีคลังอีกตำแหน่งหนึ่ง
ใช่เป็นหัวหน้าเศรษฐกิจอยู่แล้ว
อ่า
ก็เป็นหัวหน้าต่อไปเลย ประมาณนั้น
ก็ ก็ก็ดีนะมันก็ไม่ไม่แน่เหมือนกันก็อาจจะดีก็ได้อ่ะ
อ่าใช่
ทีนี้ลองมองนี่ว่าระหว่างคนในคนนอกเนี่ย มันมีความเป็นไปได้ยังไงบ้าง เพราะอย่างต้องบอกว่าอย่างคุณปรีดีนี่ถือเป็นคนนอกถูกไหม
ใช่
เพราะว่าอ่าตำแหน่งของรัฐมนตรีคลังเนี่ย เป็นโควต้าของจะบอกว่าถ้าไม่ใช่คุณประยุทธ์เลือกอ่ะก็ต้องเป็นพลังประชารัฐอ่ะ
ใช่
มันจะไม่สามารถหลุดไปเป็นพรรคร่วมอื่นๆได้นะ
ใช่
เนื่องจากเป็นเป็นเป็นพรรคใหญ่เออเป็นกระทรวงใหญ่
อืม
ที่พลังประชารัฐต้องคุมเองหรือคุณประยุทธ์ต้องคุมเอง
อืม
ดังนั้นคนนอกถ้าเป็นคนนอกก็ต้องเป็นคนพวกนี้เลือก
ใช่ใช่
จะไม่ใช่เป็นพรรคอื่นอ่ะ
ก็ก็ถ้าเป็นคนนอกเลือกก็อย่างที่เรารู้กันว่า คนนอกตอนเนี้ยอย่าง มุมมองของต่างชาติหรือว่ามุมมองของ ของสถาบันในไทยเงี้ยก็มองว่าคนนอกมันก็มันก็เหลือตัวเลือกน้อยลงน้อยลงทุกทีอะแล้วอย่างก็คือเรื่องของเรื่องก็คือว่าด้วยด้วยเวลาที่เร่งด่วนอย่างเงี้ย
อืม
ใครจะพร้อมที่จะมาเป็นแบบว่าอะไรอะแคนดิเดตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนต่อไป
จริง
อ่ะข้อข้อหนึ่งก็คือเวลานะครับ
อืม
เวลาข้อสองก็คือว่าคนที่เป็นว่าที่รัฐมนตรีคนใหม่เนี่ย
อืม
ก็คืออย่างน้อยๆคือว่าทั้งสังคมมองเห็นด้วยกันแล้วแหละว่าเอ้ยคนนี้น่าจะเป็นคนที่โอเค
ต้องได้รับการยอมรับจากจากสังคม
ใช่ใช่เพราะเราไปดูได้เลยว่า อย่างน้อยๆคือชื่อรัฐมนตรีคนที่ผ่านมาอย่างน้อยๆคือโอเคเราก็รู้ว่า คนนี้โอเคนะจบที่โน่นที่นี่การศึกษาโอเคอะไรแบบเนี้ย
เคยผ่านอะไรมาบ้างมีประสบการณ์นู่นนี่นั่นอ่ะ
อ่าอย่างน้อยทำแบบเอกชนหรือเปล่าอะไรหรือแบบดูแลแบบอ่าไปทำงานที่แบบองค์องค์กรระหว่างประเทศหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยหลายๆอย่างผสมกันไป
คือถ้าคำแปลง่ายๆนะคือจะยี้ไม่ได้อ่ะ
ใช่
คืออย่าอย่าแบบคนนี้มาแล้วยี้อย่างเงี้ยไม่ได้
อ่าชาติชาติตระกูลต้องค่อนข้างดูดีอะถ้าพูดแบบพูดแบบบ้านๆเลยอะ
<laughs> เออ
ก็คือว่ารัฐมนตรีคลังคือหน้าตาของประเทศ
อืม
เป็นคนที่แบบนักลงทุนเห็นหรือว่าสถาบันการเงินเงินเห็นเขาแบบเขาเชื่อมั่นว่าเฮ้ยเนี่ยคนนี้แหละที่จะมาแบบว่าช่วยกับเศรษฐกิจไทยที่กำลังมีปัญหาโควิดตอนเนี้ย
อืม
ถ้าถ้าสำหรับมุมในคนนอกอ่ะหนึ่งเวลาไม่พอข้อที่สองที่ที่จะเน้นก็คือว่า อ่าคุณภาพของตัวรัฐมนตรีเองก็ต้องไม่ธรรมดาด้วย
อืม
ซึ่งเป็นความท้าทายมากสองเรื่องนี้
อย่าลืมว่าถ้าเขามานั่งจริงเนี่ย การทำงานก็สำคัญ
อ่าใช่
แปลว่าต้องประสานงานกับกับ ทีมเศรษฐกิจหรือว่ากระทรวงอื่นหรือแม้แต่ภายในกระทรวงเดียวกัน
ใช่อย่างรัฐมนตรีช่วยอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณสันติพร้อมพัฒน์ยังอยู่อย่างเงี้ย
อ่า อ่าหรือว่าแม้แต่ในข้าราชการในหน่วยงานราชการในสังกัดใช่ไหมกรมนั่นกรมนี่
อืม อืม
การทำงานต้องต้องสอดรับและประสานกันได้ดีด้วยนะ
ใช่แล้วอย่างคือเรื่องเรื่องของเรื่องที่อ่าอีกเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องการมี authority อ่ะ
อืม
การได้อำนาจ ที่อำนาจจริงๆอ่ะว่าในการสามารถโยกย้ายคนนี้ได้หรือว่านำคนที่แบบว่า อะไรอ่ะตัวเองเชื่อมืออย่างเงี้ยในการที่จะแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะผลักดันนโยบายที่ตัวเองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยลงไปด้วย
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องที่
<laughs> ไม่ง่าย
ที่น่าติดตามไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่าย
ไอ้ตรงที่บอกว่าคนนอกหรือคนในอะไรกันเนี่ยอย่าลืมว่าอีกตำแหน่งอีกอีกอีกภาระหนึ่งเลยเนี่ยเมื่อกี้เมธคุงไล่สั้นๆเมื่อกี้มีความเร็วมีเรื่องของเอ่อเรื่องเวลาใช่ไหม
อืม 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 อ่าใช่
เรื่องของคุณสมบัติ
อืม
เรื่องของการทำงานภายในอย่าลืมนะว่าความกดดันนี่ยิ่งยวดเลยอ่ะ
อืม
ยิ่งใหญ่มาก
อ่าอ่า
เขาต้องแบกรับความกดดันที่พอเข้ามานั่งปั๊บอ้าวคุณจะกระตุ้นยังไงครับ
ใช่
คุณจะแก้ปัญหา
เวลาไม่มี
คุณจะแก้ปัญหานี้ยังไงครับ
อืม
มันมีสิ่งที่ทั้งที่อยู่บนพรมไม่เห็นเห็นนะ
อืม
และอาจจะมีสิ่งที่อยู่ใต้พรมที่ยังไม่เห็นอีกก็ไม่รู้มันมีอยู่แล้วล่ะเออ
อืมอืม อ่าอ่า
เนี่ยหนักหนาเออ
หนักมากหนักมากหนักมากส่วนถ้าถามว่าแบบเป็นคนในก็คือนั่นแหละครับที่เราพูดกันตะกี้นี้ก็คือว่า ก็อาจจะดันรัฐมนตรีช่วยขึ้นมาแล้วก็หารัฐมนตรีช่วยคนใหม่แต่ประเด็นก็คือว่า
อืม
ถ้าเป็น คนในอย่างเงี้ยแบบว่าไม่ใช่คนนอกโควต้าของพลเอกประยุทธ์เงี้ยก็คือต้องรอดูว่า จะ balance ตรงนี้เรื่องนี้กันยังไงเพราะว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก
หรือไม่ก็พลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นเอง
<laughs> ใช่ก็มีแค่นั้น
เออ
<laughs> มีแค่สามทาง
งั้นเดี๋ยวไว้เรามาติดตามกันดู
ใช่
ว่าว่า สุดท้ายแล้วใครจะมานั่งเก้าอี้ตัวนี้
ใช่เพราะว่าอ่ะเราอาจจะพูดแถมอีกนิดนึงก็คือว่ารัฐมนตรีคนใหม่เข้ามาเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ว่ามีเวลา ไม่ใช่มีเวลาแบบว่าเออระเหยลอยชายได้อีกอ่ะเป็น คนที่แบบว่ารีบเข้ามาแล้วยังต้องแบบรีบทำนโยบายแบบโอ้โหเป็น
รีบทำงาน เอ้ยไอ้เรื่องนี้ผมผมนึกถึงตอนที่เวลารัฐมนตรีเขารับรับตำแหน่งใหม่
อืม
มันจะต้องมีคนมา happy อ่ะมาแสดงความยินดี
อ่าอ่า อ่า
มอบกระเช้าใช่ไหม
อ่า
คนเนี้ยไม่มีเวลารับกระเช้าอ่ะ
ใช่
คือประมาณว่าอ่ะเป็นเหรอโอเคเริ่มงานวันนี้ได้เริ่มเลย
ใช่ใช่ต้องบอกจริงๆว่าเป็นงานหนักของพลเอกประยุทธ์อย่างแท้จริงครับ
อ่ะก็ถือว่าเป็นการวิเคราะห์จากเราสองคนรวมถึงจากสถาบันการเงินแล้วก็นักวิเคราะห์ทั้งหลายที่เรามาอ่านให้ฟัง
อืม ใช่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเป็นข้อมูลเบสบน วันที่เราอัดเลยสดๆร้อน
ใช่ไว้เดี๋ยวกันก็มีความคืบหน้าอะไรก็ฝากติดตามกันดู
ๆครับ
ถ้ามีอะไรที่มันน่าสนุกสนุกเดี๋ยวไว้ BrandInside มาเล่าให้ฟังใหม่
ใช่
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
BrandInside Podcast. It's what you're listening to.